ค่ะแล้วขั้นตอนของการใส่ใบแก้วมังกรนะคะ เราก็ต้องเตรียมริบบิ้นสีเขียวค่ะ นี่นะคะ โดยที่จะมี ใบด้านล่างนี่นะคะ นี่นะคือใบด้านบน ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ใบด้านล่างกันก่อนนะคะ วิธีการก็คือเราลองวางดูก่อนนะคะว่าพอวางแล้วเนี่ย ลักษณะ ของลูกเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณยังไงนะคะ เพื่อที่เหมือนมันมีเหรียญถ่วงอยู่ข้างในใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเราดันไปใส่ยอดฝั่งนี้ปุ๊บ ถ้าวางเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าใส่ยอดฝั่งนี้ หัวมันจะทิ่มลงนะคะ เมื่อลองวางแล้วลักษณะนี้ อันนี้คือเราจะใส่ เป็นยอดข้างบนอย่างนี้นะคะ มันก็จะได้ลูก ลักษณะอย่างนี้ นะ วิธีการก็คือ เอาริบบิ้นสีเขียวนะคะ ตัดให้เป็นปลายแหลมนิดนึงนะ จะได้สอดง่ายๆ ค่ะ แล้วเราก็ สอดไปเลยค่ะ ช่องแรก อย่างนี้นะคะ สอดไปที่ช่องแรก จะสอดมาอย่างนี้ก็ได้ค่ะ นับ 1เราจะสอดที่ช่องนี้นะคะ 1 2 3 4สอดเข้าไปค่ะ ก็จะมาออก ช่องนี้ นี่นะ นี่1 2 3 4นี้นะคะ สอดเข้าไปแล้วก็ดูระยะว่าเราจะเอาใบยาวประมาณขนาดไหน นี่ค่ะ แล้วเราก็ตัดฝั่งนี้ออก ดึงออกมาก่อนก็ได้ ตัดออกนี้นะคะ จะได้ฝั่งนี้ แล้วเราก็ ตกแต่งมันอีกครั้งด้วยการ ตัดลักษณะไหนเดียตั้งอย่างนี้ดีกว่านะคะ ออกมานิดนึง แล้วก็ตัด ให้ลักษณะแบบนี้นะคะ เห็นไหม เก็บที่1 กลีบถัดไปก็เหมือนกันเลยค่ะ ให้เราได้อันนี้อันแรกนะ จากนั้นเราจะใส่4อัน มันก็คือจะเว้นช่อง อันที่1นี่เว้น แล้วก็จะมาออกที่ช่องนี้นะคะ นับกลับไปค่ะ 1 2 3 4 เสียบเข้าอันนี้ นี่นะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ จัดทรงก่อนนิดนึง นี่นะคะ เราก็ตัด ออก ได้สองฝั่งแล้ว อันต่อไปก็คือ ไม่งั้นเราก็แต่งตั้งแต่ตรงนี้เลยก็ได้นะคะ ว่าก็ง่ายดีนะ เวลาสอดเราจะได้ใช้ได้เลย ประมาณนี้ อย่างนี้นะคะ เห็นไหม ประมาณนี้ ได้ช่องนี้แล้ว โอ้ย นี่นะคะ ช่องนี้แล้วก็ ข้ามอันนี้ ออกอันนี้นะคะ นับไปค่ะ 1 นับถอยหลังกลับมาทางขวานะคะ 1 2 3 4 สอดอันนี้ ออกนี้ เรียบร้อย ตัดเลยค่ะ ลักษณะทำเหมือนกันทุกอันเลยค่ะ ออก อุ้ย ช่องนี้แล้วนะ ออกอันนี้ 1 2 3 4 นี่นะคะ 1 2 3 4 ได้ลักษณะนี้นะคะ อันนี้สั้นไป สดมาอีกที ช่วงนี้ 1 2 3 4 หรือจริงๆ ถ้าเพื่อนคนไหนแบบว่า สะดวกก็เอา กาวสองหน้ามาติด เพื่อเพิ่มความแน่นหนาก็ได้นะคะ คราวนี้เราได้แล้วชั้นแรกเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนตรงยอดค่ะ เราก็ตัดออกมานะคะ ยาวประมาณ 2 นิ้วครึ่งค่ะ ให้ได้ 3 อัน เราก็ตัดลักษณะเดียวกันนะคะ ให้เป็นลักษณะแบบนี้ ตัดทั้ง 3 อันเลยค่ะ แบบนี้นะ นี่ค่ะ ได้ลักษณะนี้นะ 3 อัน นี่ค่ะ ได้ลักษณะ 3 อันเสร็จแล้ว อันนี้วิธีการสอดก็คือมันเป็น8มันหัน3ไม่ลงตัวอยู่แล้ว เราก็จะดูความเหมาะสมนะคะ โดยเนี่ย ริบบิ้นมันจะงออย่างนี้นะคะ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลย เพราะว่าถ้าใส่แบบนี้ปุ๊บมันจะคว่ำลงไม่สวยนะคะ ใส่ง่ายๆแบบนี้ โดยการสอดเข้าไปเลยค่ะ เราอยากให้อยู่ตรงไหน เห็นไหมคะ จะสอดข้ามประมาณ2ช่องอย่างเงี้ยค่ะ 1 2 นี้ ก็ดูลักษณะประมาณนี้ นี่คืออันแรก อันถัดไปค่ะ อาจจะเว้นมาสัก2แล้วก็สอดเข้าไปนะคะ แบบนี้ อันถัดไปค่ะ 1 2 สอดอันนี้ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ได้ ลักษณะแบบนี้แล้ว เห็นไหม เรียบร้อยค่ะ แก้วมังกรของเรา สวย น่ารับประทานกันเลยทีเดียว แต่ว่าลักษณะมันจะไม่ค่อยแน่นนะคะ ถ้าเราจะสอดแบบนี้ ตัวเราต้องมีตัวช่วยค่ะ ใช้เป็นกาวสองหน้านะ แปะเข้าไปที่ด้านปลายตรงนี้นะคะ เราก็ค่อยๆสอดเข้าไปค่ะ มันจะแน่นขึ้นนะคะ โดยลักษณะนี้ค่ะ นี่เราจะติดกาวสองหน้าไว้ด้วยนะคะ จะเห็นว่ามันจะแน่น โอเคค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการใส่ใบ เราก็จะได้แก้วมังกรแบบนี้นะ ค่ะสำหรับการทำแก้วมังกรก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆคนไหนไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่าการอัดคลิปเร็วไปหรือช้าไปหรือไม่เข้าใจก็ติชมเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าก็เพิ่งลองทำเป็นคลิปแรกๆเหมือนกันนะคะ ก็จะพยายามพัฒนาปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณมากค่ะ